วันที่ 15 มีนาคม เวลา 10 นาฬิกา นางสาวสุนิสา สิงห์แดง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ นางสาวสุภารัตน์ สำริดริน นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางวาสิทธิ วรรณพงษ์ นักวิชาการแรงงาน ได้ตรวจสถานประกอบกิจการ เพื่อติดตามแบบแสดงสภาพการจ้าง คร11 จำนวน 12 แห่ง เวลา 13 นาฬิกา นายธนเมธ รอบรู้ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางสาวสุภารัตน์ สำริดริน นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าตรวจความปลอดภัยในการทำงาน สถานประกอบกิจการจำนวน 2 แห่งดังนี้ บริษัทเบทาโกรเกษตรอุตสาหกรรมจำกัด บริษัทสยามโกลบอลเฮ้าส์จำกัด มหาชน สาขาสกลนคร มีวัตถุประสงค์เพื่อให้สถานประกอบกิจการ มีการพัฒนาระบบบริหารจัดการด้านความปลอดภัย ลดอัตราการประสบอันตราย ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุและโรคจากการทำงาน วันที่ 16 มีนาคม เวลา 11 นาฬิกา นางสาวพิมลทวีพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นายธนเมธ รอบรู้ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางสาวพรสิริ ศรีพรหม นิติกรปฏิบัติการ เข้าสอบข้อเท็จจริงกรณีนางสาวนภาประไมย และนายวิรยุทธ์เปือน ลูกจ้างภูมิลำเนาจังหวัดสกลนคร เดินทางมาก่อสร้างอาคารในท้องที่จังหวัดนครนายก นายจ้างค้างจ่ายค่าจ้างจึงได้เดินทางกลับภูมิลำเนา ปรากฏข้อเท็จจริงว่า นายจ้างยังคงค้างจ่ายค่าจ้างจำนวน 20,500 บาท จึงได้ดำเนินการรับคำร้องและจะได้ประสานให้จังหวัดนครนายกดำเนินการตามคำร้องต่อไป เวลา 13 นาฬิกา นางสาวสุภารัตน์ สำริดริน นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางวาสิทธิ วรรณพงษ์ นักวิชาการแรงงาน เข้าตรวจความปลอดภัยบริษัทบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์จำกัด มหาชน สาขาสกลนคร เพื่อให้สถานประกอบกิจการมีการพัฒนาระบบบริหารจัดการด้านความปลอดภัย ลดอัตราการประสบอันตราย ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุและโรคจากการทำงาน วันที่ 17 มีนาคม นายธนเมธ รอบรู้ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมชี้แจงแนวทางการประเมินส่วนราชการตามมาตรการปรับปรุงประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการของจังหวัด ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 โดยผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกลของกระทรวงมหาดไทย ประธานที่ประชุมส่วนกลางคือ นางสาวสุรุ่งลักษณ์ เมฆะอำนวยชัย รองเลขาธิการ กพร. ส่วนจังหวัดมีนายพูนศักดิ์ วานิชวิเศษกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในที่ประชุม วันที่ 18 มีนาคม เวลา 9 นาฬิกา นางสาวสุนิสา สิงห์แดง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนายวุฒิพงษ์ สมนา เจ้าพนักงานแรงงาน ออกตรวจสถานประกอบกิจการเพื่อตามผลแบบแสดงสภาพการจ้าง คร.11 จำนวน 3 แห่ง พบว่ามีการปิดกิจการ 1 แห่ง และอีก 2 แห่งนายจ้างได้กรอกแบบแสดงสภาพการจ้างยื่นต่อพนักงานตรวจแรงงานแล้ว วันที่ 18 มีนาคม เวลา 8 นาฬิกา นางสาวพิมลทวีพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางสาวพรสิริ ศรีพรหม นิติกรปฏิบัติการ และนางสายฝน รัตนอาสา เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน เข้าร่วมโครงการเสริมสร้างความรู้ด้านกฎหมายเกี่ยวกับการตรวจสอบการทุจริต โดยนายมนต์สิทธิ์ ไพศาลธนวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธาน เวลา 9 นาฬิกา นางสาวพิมลทวีพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นายธนเมธ รอบรู้ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมคณะทำงานจัดทำแผนพัฒนากำลังคนจังหวัดสกลนครครั้งที่ 1/2564 เพื่อกำหนดนโยบายและแนวทางในการพัฒนากำลังแรงงานภายในจังหวัด มีความสอดคล้องกับความต้องการแรงงานและยุทธศาสตร์ของจังหวัด เวลา 13 นาฬิกา นางสาวพิมลทวีพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นายธนเมธ รอบรู้ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการประกันสังคมจังหวัดสกลนครครั้งที่ 2/2564 เพื่อพิจารณาให้ข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการให้บริการผู้ประกันตนและนายจ้าง วันที่ 24 กุมภาพันธ์ เวลา 13 นาฬิกา นางสาวพิมลทวีพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร และนางสาวภัทรมน ชมชื่น นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการ ศูนย์ปฏิบัติการแรงงานสัมพันธ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 1/2564 โดยมีนายวรรณรัตน์ ศรีสุขใส รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุม เพื่อร่วมกำหนดแนวทางการดำเนินการและติดตามสถานการณ์ด้านแรงงานสัมพันธ์ที่เกิดในพื้นที่ และวิเคราะห์สถานการณ์และแนวโน้มด้านแรงงานสัมพันธ์ วันที่ 25 กุมภาพันธ์ เวลา 9 นาฬิกา นางสาวพิมลทวีพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร และนางสาวภัทรมน ชมชื่น นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมเป็นเกียรติการเปิดงาน ขอรายงานผลการดำเนินการสร้างการรับรู้ประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ 13 มีนาคม ถึง 19 มีนาคม จำนวน 8 เรื่อง มีผู้รับรู้จำนวน 6,490 คน ผ่านช่องทางต่างๆ ดังนี้ ทางไลน์ 11 กลุ่ม มีผู้รับรู้ 1,577 คน ทางเฟซบุ๊ก 1 เฟซ มีผู้รับรู้ 4,555 คน ทางเว็บไซต์ 1 เว็บไซต์ มีผู้รับรู้ 764 คน
กสร. คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน